สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าพบพ้อกับบ่าวเมช่วงสายๆพี่น้องมื้อนี้เป็นวันพระวันเข้าพรรษานั่นเอง ทำบุญตักบาตร ก็เลยมาสายเนี่ยจักหน่อยพี่น้อง ตื่นมาพร้อมกับบรรยากาศดีๆเมื่อวานนี่พายุ ถล่มทลายพี่น้องจ๋าฝนตกแห้งแห้งทั้งตกทั้งลม เพราะฉะนั้นกลับมาอีกทีก็น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน บ่ได้อืดน้ำดำพี่น้องจ๋า สิแล้วข้าวนี่ล่ะ ตอนนี้กับฝนกำลังสิปล่อยๆมาอีกละลอก ตกแห้งตกคักตกแน่ แหนมันก็เห็นแต่น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน บาดได้ตกแล้วก็ตก ตกจนน้ำท่วมล่ะ กลับมาอีกทีกับ แต่ละคนก็ค่อนข้างเกือบสิแล้วแล้ว หน้าแถวนี้จะเป็นหน้ายายลีพี่น้อง เพื่อนกระดำแบบ ครึ่งแล้ว คอนสิแล้ว เนาะ กกข้าวก็น้ำท่วมจนแบบ สิบ่เห็นฮอด ข้าวพู้นเดะ มืด มื้อนี้บรรยากาศดีบ่มีแดด หน้าแถวที่บ่ทันดำน่ะสิเป็นนาอ้าย แต่ว่านาทางนี้น่ะ นาบ่มีอันแนมไปเหลืองๆดำมาฮอดฝั่งนี้ แต่กะ ขอนสิแล้วคือกันแหละพี่น้องจ๋า คันแม่นมาดำพร้อมกันหลายคนกะ คือสิ บ่กี่มื้อคือสิแล้ว ขึ้นแล้วบ่สิมาน คู่แฝดดำนาละขึ้นแล้ว คือขึ้นไวแท้มื้อนี้ อันที่ดำนานี่คือเบาแป๊บพี่น้องจ๋า น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน บ่ได้อึดน้ำ เนาะ ปูนแม่น้องเหมยดำอยู่พุ่นดำอยู่สนพุ่น เห็นบ่พี่น้องกับอา สาววันเพิ่น แต่ละมื้อคันบ่เที่ยงก็บ่ได้ขึ้น แต่ว่าอันซุ่มที่ดำก่อนน่ะเขียวหมดแล้ว แถวนี้สิเป็นดำก่อน น้ำหลายคัก คือสิบ่แห้งแล้งเนาะบาดนี้ บัดฝนได้ตกแล้วก็ตก บ่หยุดบ่หย่อน แต่ว่าฝนตกมาเป็นอาทิตย์แล้ว แต่มีเมื่อวานล่ะที่แบบแห้ง ทั้งฝนทั้งลมเมื่อวานนี่ค่ำๆเนาะ ดำก่อนเขียวหมดแล้ว ฝนเริ่มปล่อยปลายลงมาอีกแล้ว ดำนาสองเท่า เอาสองเท่าก็เดี๋ยวว่าสองแม่ลูก โอ้ยฝนแห้งมาละบาดนี่
สวยพี่น้องบรรยากาศดีจังหน่อย
ยายลุนกับสาววันนั่นเอง
สบายดีเด้อค่ะเด้อ
ปาดกลับมาอีกที่สิแล้วละบ่วัน
แมน
เอาเหลือตอนนี้นะ
แมน
อุ้ยยังเหลือนาสองให้พี่น้อง
คอยสิแล้วละเด้อ
สาเหตุที่สิแล้วไว้ย้อนหยังย้อนเฮ็ดหน่อยคันแม่นอันแต่ละปียายรุ่นเราเฮ็ดหลายพุ่นแถวพุ่นน่ะยายรุ่นเฮ็ดเบิดเด้แต่ว่าปีนี้นะเพิ่นบ่เฮ็ดอันบ่อันแม่น้องเมยก็เลยเฮ็ดเอาเบิดเลยพุ่นไปฮอดพุ่นฮอดพุ่นแล้วขึ้นเถียงเทิงพุ่นลงพุ่นพุ่นแหละพี่น้อง
อีกคงยังจะถามฝาก
ยินดีกับสาววันด้วยสิแล้วแล้วยังเหลืออีกสองให้เพิ่นว่านี่นี่ยังเหลือสองให้เลยพี่น้องให้หนึ่งกับให้นั่น
เย้คอยสิแล้วให้แล้วหน้าแล้วเด้อ แล้วก็คือเก่าหันแล้วคันเจ้าบ่แล้ว
เออ
คือเก่า
แล้วก็คือเก่าคันญาติพี่น้องบ่แล้วนะอย่าหวังว่าสิได้อันอยู่ซื่อๆพี่น้องเนาะถ้าว่าญาติพี่น้องแล้วล่ะคือแล้ว
แมน
ถ้าเฮาแล้วญาติพี่น้องบ่แล้วก็สิได้ซอยกันอีกคือเก่าผู้นั้นผู้นี้
คันข่อยแล้วนะเจ้าก็ดี
จนกว่าสิแล้วเบิดซุคนยากหน่อยกาเจ้าของแล้วนี่ก็ดีได้คือเฮาสินอนตื่นสายๆก็ได้เพอไปซอยหมู่กับไปซอยอัน เจ็ดแปดโมงหรือแปดเก้าโมงก็ได้จังซี่นะแต่ว่าหน้าเจ้าของนี่บ่กล้าตื่นสายเด้ต้องลงแต่เช้า
ข่อยแล้วเจ้าก็ดีตัวได้คนเพิ่ม
พุ่นแหละพุ่นเขาซอลอยเพิ่นดำอยู่พุ่นเนาะเดี๋ยวบ่มีสิซูมให้เบิ่งฮ้อนดำอยู่พุ่นกำลังขาดกำลังไถอยู่
แล้วแล้วอยู่หุ่นนะ
ว่าสิแล้วมื้อใดก็บ่เห็นแล้วจักเทื่อบัดมื้อนี้พัดหยุด
หยุดแล้ว
แต่ยังเดือนหน้าบ่แคบกี่ให้เอง
อื่นกันแล้วค่อยซ้ำอื่น
ฝนลงมาอีกแล้วพี่น้องแต่เวลาเราบ่ต้องการนี่มันมักตกดีดี
ฝนตกนะใครกลัวแดดออกไปแดดออกอยู่บ่ได้
บ่ดอกเวลาฝนตกบัดตกแล้วก็ตกบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนเจ็ดมื้อเจ็ดคืนก็ตกอยู่หั่นเมื่อวานนี่ตกแฮงบ่ทั้งพี่
แห้ง
น้ำจนว่าล้นสาพี่น้องอยู่ในอันข้างเถียงนะ
โอ้ยบนแน่เขาเป่งบ่บกนะ เบ่งน้ำจนบ่ตก ไหลหลวดหลวดอยู่ยังคือเก่า
อืมบัดมีหลายจนว่าเป่งน้ำบ่บกจักเทื่อ อันที่มันน้อยนี่คือเป่งน้ำออกได้พี่น้องน้ำหลายแล้วมันก็ไถยาก ไถยากดำยากเนาะ เอาไว้พอดีพอดี สาวันสิแล้วแล้วยังเหลือนาอันสองไร่
พี่น้อง แล้วแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมือแรงก็แล้วแหละเหลือตะกร้า อีกมื้อ เพิ่นสิคาดดำอีกไร่หนึ่ง บัดน้ำหลายก็หลายโพด เนาะ หลายจนเป่งบ่ตกพู้น แต่ละปีนะป่านนี้นะแล้วไปแต่เหิงแล้วบ่ฮอดเข้าพรรษาจักเทื่อได้ดำนา แต่ว่าปีนี้ เข้าพรรษาหั้งกะ ขอนเครื่องขอน โอ้พระเจ้า หลานเขยพี่น้องอยู่บ้านแล้วหรอบ่ยัง
แล้วเรามาเถอะ
แล้วแล้ว หนีปาหน้าเจ้าของ เป็นจังไดน้องเมย ฮะ คือเป็นงึกงึกงักงักอยู่
สบายดี
มื้อนี้นาสวรรค์น่ะสิแล้วแล้วยังเหลือสองไร่
อือฮึแล้วก็ต้องมาดับซอยเฮาคือเก่า
อ้าวแล้วบอกว่าก่อนสิซอยก็สิพักผ่อนจักอาทิตย์หนึ่งเพิ่นว่า
ครับ บ่แล้วก่อนบ่ สบายดีจ้ะพี่น้องจ้า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ให้หน้าแต่ละไร่น่ะบ่ได้น้อยๆเด้อพุ่นแนมเบิ่งดู
ให้ยาย
คันแม่นดำสองคนนี่สิได้มื้อละไร่สองไร่ อันนี้ดีแต่หลายคน อะดำเมยเฮาก็คือสิว่าบ่เกินเดือนดอกคือสิแล้ว <laughs> ว่าเป็นตาเมื่อยให้น้องเมย
อืมเล็กน้ำมือ
พู้นพี่น้องทั้งพี่กะ แต่เก่านี่ยายรุ่นเฮ็ดได้ทั้งนี้นะ แต่ว่าปีนี้เพิ่นบ่เฮ็ดหลาย แทนที่ลูกสาวมาอยู่นำเพิ่นสิเฮ็ดหลายเพิ่นบ่เด้ เพิ่นเฮ็ดน้อยลง บัดอยู่สองเฒ่าพอเฮ็ดหลาย
เช้าสั่งเอาเฮ็ดได้
เฮ็ดหลายก็เมื่อยซื่อเนาะพี่น้อง เฮ็ดแต่พอได้กินก็พอแล้ว
หลายคน
แต่เฮานี่เฮ็ด เฮ็ดน้อยบ่ได้เด้ต้องเฮ็ดหลายเพราะว่าคนกินหลายเนาะเป็นอัน เป็นบ้านที่แบบคนรวมรวมญาติรวมตระกูล
ซุ่มเนาะ
และก็รวมหมู่ผู้คู่เนาะเบิดสุผู้สุคน เวลากินแต่ละทีน่ะอื้อหือนึ่งข้าวทีละสองหวด
ไผสิมาก็ถือข้าวมาเด้อ <laughs> ไผสิมาถือข้าวมาพร้อม
แต่ว่ามื้อนี้เจ๊แหล่ก็เห็นนั่นมีผู้มาซอยเพิ่นบอก
มาช่วยทุกมื้อแหละพี่นะ ม่อง
เพิ่นก็พาวสิแล้วกันย้านย้านเฮาแล้วก่อน
น้องอีคุณนะ
น้ำสีดำ
บ่แป๊บก็ได้ผู้สาวมาช่วย
บ่าวแป๊บก็ดำนาสองคน ผู้สาวมาซอยพี่น้อง แต่เมื่อกี้ก็ว่าอยากอยากถ่ายอันให้เบิ่งอยู่แต่ว่าย้านเพิ่นอายก็เลยบ่ได้ถ่ายย่างผ่านซื่อๆ ลูกไผ่ยายลี
แกก็ให้เจ้า
หน้าผัดอ่าค่อนข้างหน้าดินทรายเด้พี่น้องมันมันถ้า
เอา
ถ้าคาดเทิงแล้วมันจะแข็งเนาะ
คาด หมูคาดน่ะบ่ได้เบิ่งหมู คาดเอาคาดเอา
คาดย่างลบไปลบมาอยู่บ่
เพิ่นว่าคือหน้าบ้านเพิ่นหั่นเด้
บ่เป็นหยังคาดเองดำเอง <laughs> เนาะ ผู้ใดคาดแม่นผู้นั้นดำ
แล้วสิฮุบเครื่องมาบ้านเราอยู่ดอก
มันดำบ่ได้เด้มันแข็ง แต่หน้าเพิ่นน่ะหน้าบ่าวอ้อยน่ะเป็นหน้าติดอ่าแม่น้ำโขงพี่น้องมันเป็นดินเหนียวหั่นเด้ล้มลมเพียงหัวเข่าพี่ คาดไว้สามมื้อยังดำได้ แต่อันนี้บ่เด้ ต้องคาดเดี๋ยวนี้ฟ้าวดำ ดำน้ำบ่ทันมันแจบมันก็แข็งเพราะมันเป็นดินทรายเนาะ
คาดเจ็บเด้อเนาะ
แต่บ้านบ่มีดำนาก็บ่ได้ดำมันที่ดอกพี่น้อง ก็ดำค่อนข้างห่างกันนี่ๆดำประมาณนี้เนาะ
ใส่บ่ใส่ลายกบอีกแล้ว เอานี่จะได้สบายจึงลงซ้ำนะ
คันแม่นผลดีแบบนี้ตลอดปีนะกบเขียดปูปลานะบ่ได้อึดพี่น้องจ๋าเพราะว่าช่วงหั้นน่ะมันขึ้นมาแล้ว ปลามันขึ้นมาวางไข่มาหยังแล้วปลาดุกปลาค่อปลาเข็งปลาซิวบัดทีนี้น้ำแห้งเนาะมันก็เลยตายเบิดก็สิเหลือแถวผาย นอกจากมันสิขึ้นมาใหม่เนาะน้ำหั้นก็มี
มันกำลังสิขึ้น
ปลาเข็งน่ะซ้ำเล็บซ้ำเล็บแล้ว
มามือมันบืนเด้ปลาดุกอยู่บนทางเอาไปปล่อย
ว่ามันออกจากน้ำสางบ่แม่
นั่นในมือว่างพูดทางตะกร้าจะรุ่นกู ออกมาน้องหรือวะ
บ่แม่นออกจากน้ำสางค่อยบ่
น้องสาจะรุ่นน้องสาเสียง
น้องแคมเทียงผมน้ำจนเต็มจน
ป๊าดโธ่ น้ำหนองสาอันในแคมเถียงพี่น้องจนว่าล้น
เออป่าแตกออกแค่รุ่นนะ
เต็มโพดโพ เจ้าก็ป่าออกบ่แล้วบ่จัก
ที่ออกสามเดินนะคืน สามเดินก็นั่งอยู่ไปเลย
ฝนแห้งเนาะ
จักมันหยุดตกเครื่องบ่ได้บ่ค่อยละนอนหลับค่อยละเมื่อย
ท่านได้นอนจ้ามคืน
ค่อยนอนตั้งแต่ยังบ่ทันสองทุ่มทุ่มกว่าค่อยนอนแล้ว
มันตกตั้งแต่ห้าหกโมงแลงเลย หกเจ็ดโมง
ดำนาก็บ่แล้วให้ผ้าแตกตุ้มตั้มตุ้มตั้มแล่นเลย
พี่บ่ได้แตะ พี่บ่มีใดไฟก็บ่ดับ
ยักมันเหลือไม่ใช่นะ
ฝนน่ะแห้งแท้แห้งว่าแห้งจนบ่เห็นหยัง เลยฟ้าวเลยเมื่อวานนี้แล่นขึ้นเลยย่านผ้าผ่า พอแมบลงบ่ได้ก็เปียงแมบบ่ได้ก็เปียง
มันเหลือมียิ้มซื่อ
คุณยายนี่บ่ได้ออกมาบ่
คุณยายไปแล้วเขามาหับไปทำบุญกันว่า
ไป อ้าว
เขาพระชาอยู่บ้านอุ้มพุ่น
ปาด เพิ่นสิมาอยู่ไสหรือว่าบ่ได้มา
เพิ่นสิมามื้อนี้
คุณแม่ ไปตั้งแต่เมื่อวานบ่
อืม
ทำบุญเข้าพรรษาเด้ แต่ว่าอั่นไปทำบุญไปอั่น ตักบาตรกับคนก็บ่ค่อยหลายดอกพี่น้องเพราะว่ายามไร่ยามนาเขาเจ้าดำนาไปก็คนน้อยเดียวหนึ่ง ถวายเทียนเข้าพรรษามื้อแลงก็สิไปอั่น เอิ้นหยังไปเวียนเทียนไปแห่เทียนเนาะ
เอามีเวียนเทียนบ่
มีแหละเข้าพรรษา อยู่อุบลเด้ แห่เทียนเข้าพรรษายิ่งใหญ่อลังการอำมาลา
ไหวได้อยู่หมด
อำมาลามาอุบลเด้มื้อนี้
แม่นบ่
เออ
อืม
ว้าเขาแห่เทียนคนมันม่วนสิเว้าบ่
อืมอำมาลา เธอมาเธอต้องซื้อกุ้งมาฝากฉันเลยนะฉันดำนาถ่านี่
โหดนะ
เพื่อมาอั่นสิบ่แล้วก่อนบ่นางบอกว่าดำนาแล้วจังสิเมื่อนางว่า นางว่าสิมาวันที่สิบห้าสิบหกว่าซั่น
ดำนั่นแหละก็ชื่อกุ้งมาตอดแล้วเลยเนาะ
อ้าว
ซื้อนักกินมาฝากว่าเนาะ เมื่อยเมื่อยดำหน้าเมื่อยก็อยากแต่ว่า
อยากน่าแซ่บอำมาลา
ถ้าบ่ได้มาไล่กับขึ้นไปชื่ออีก
อ่ะ
เอา อำมาลา
นางมาอั่นงาน แห่เทียนเข้าพรรษาจังหวัดอุบล เป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อเนาะยิ่งใหญ่อลังการ
ครับ แห่ มา มันม่วนคือยังแห่เทียนเนาะ
เขาเจ้าแบบว่าแห่อลังการเลยเด้
ว้า
เดี๋ยวพี่น้องจ๋ามาฮอดนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พอคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตลงไป ดำนาก่อนแป๊บหนึ่งดำแล้วให้นี่ก็สิขึ้นพากันขึ้นไปกินข้าวเนาะเพอกลัวสิแล้วก็ ใส่เวลาพอสมควร ให้แต่ละให้มีแต่ให้ยาวๆให้ใหญ่ๆบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
สบายดี
ไปแล้วสบายดี บ่ได้อึดน้ำนะบัดนี้ โพดโพ